ขอบคุณจริงๆที่ส่งของไปให้กินรอบนี้ขาดทุนไปประมาณเกือบ6 ล้านได้ไหมได้นะเกือบ6 ล้านได้ เพราะว่าส่งแอปเปิลให้ลูกค้ากินไป 2,000 กว่าเจ้า ค่าส่งบวกค่าของบ้านละ5 โลเนาะ สำหรับลูกค้าที่มียอดสั่งซื้อ มากเกินกว่า 10,000 บาท 5,000 บาทขึ้นไป ให้แอปเปิลคนละ5 โลก็โล5 โลคนละลังลังนั้นมีมูลค่าทุนมาประมาณ400ค่าส่ง200เป็น600บ้านละ600ฟรีๆก็รวมๆนั่นแหละเกือบล้านแล้วก็ค่าใช้จ่ายของอย่างอื่นอีกที่ขายขาดทุนไปอีกก็รวม10 ล้านได้ไม่บ่อยยั่นหรอกค่ะเพราะว่ารวย เอาให้แอปเปิลอีลูกค้าเนี่ยนะกูอยากจะด่าเหมือนกันนะบางทีอ่ะแต่กูด่าไม่ได้เพราะเขาเป็นลูกค้าไงบางทีกูอยากจะแบบอยากจะพูดคำว่าควย แต่พูดไม่ได้แต่อยากจะพูดคำว่าค่ะ คือจะพูดให้มึงฟัง ทำผลไม้ส่งห้าง ส่งแล้วมันติดขัด ห้างเขาปิดกูก็สั่งมาเป็นตู้ตู้ตู้ผลไม้กูเข้าตลอดเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ของกูเข้าของกูขายตลอด ทีนี้ ห้างมันปิด ก็ขายไม่ได้ ก็ขายเอางุ่นมั่งขายอะไรให้เพื่อนมั่งก็ว่ากันไปขายส้มขายลูกล่าสุดอะไรนะลูก ล่าสุดอะไรนะสาลี่อะไรก็ขายสาลี่ แอปเปิลเข้ามา 2,000 กว่าลังลังละ5 โลเอากูก็ส่งให้ลูกค้าเลยบอกไอ้มาร์กว่าโห list มานะลูกใครซื้อเยอะสุดจนถึงท้ายที่สุดนะ 2,000 คนส่งให้ไปเลยฟรีๆค่าส่งคนละ5 โลบ้านละ200ค่าแอปเปิลอีกลังละ500 5 โลอ่ะลูกใหญ่อ่ะพอส่งไปให้ลูกค้าถ่ายรูปมา ของไม่ได้สั่งส่งมาทำไมคะ มีใบให้ด้วยนะ คือเราก็กลัวลูกค้าเข้าใจผิดเราก็มีใบให้เขียนให้ยาวมากขอบคุณแล้วก็คือให้แอปเปิลไปกินอ่ะให้5 โล มี TikTok อันนึงกรีดแอปเปิล ไม่กล้าแกะเลยอ่ะเฮ้ยเขาส่งผิดอ่ะ อันหนึ่งไม่เป็นไรอีดอกก็ถือว่าเดี๋ยวก็คงเข้าใจไปเอง ประมาณสัก100 กว่าเคส พิมลี่เล่นกูแล้ว ของที่สั่งยังไม่ได้เลยส่งแอปเปิลมาให้โธ่อีดอกเอ้า กูผิดเฉยกูงง นี่มาต่อว่าเมื่อกี้มาต่อว่านะ ของไม่ได้สั่งผลไม้มาให้ของยังไม่ได้นะคะ ให้แดก ให้แดก ให้แดกฟรีส่งอยากให้เฉยๆ แต่ความจริงคืออะไรคะดาวมีไว้เบิ่งค่ะพี่แล้วอะไรลูกพุทรานะลูกนะใช่ป่ะพุทรานมใช่ไหมลูกพุทราช็อกโกแลตใช่ไหมเท่าไหร่5 โลไหม ลังละ5 โลใช่ไหมให้นั่นก็หลายพันนะให้หมดแหละ แต่ว่าลูกค้าด่าบอกไม่ได้สั่งส่งมาทำไม หูฟังเรียนออนไลน์เรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์หรือว่า หูฟังเรียนออนไลน์เรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์หรือว่า work from home กูหาพูดให้มันเข้ากันได้เหรอกูขายของเป็นอีห่ามึงอย่ามาแบบ เฮ้ย กูขายของเก่งค่ะกูหาพูดให้มันเรื่องมันเข้ากันได้กูจับเรื่องนั้นมาพูดกับเรื่องนี้ได้กูถามว่าทำไมต้องมีหูฟังอ่ะทำไมต้องมีหูฟังแล้วทำไมต้องมีหูฟังล่ะ ก็ work from home ไงอ้าวเคอร์ฟิวถามว่าเคอร์ฟิวช่วยไหมช่วยไหมล่ะเคอร์ฟิวมันช่วยไหมล่ะก็ไม่ได้ช่วยคนติดเยอะขึ้นนะถามว่าอ่ะแล้ววัคซีนอยู่ไหนล่ะก็ไม่รู้วัคซีนอยู่ไหนอ่ะเกี่ยวไหมล่ะอ่ะหูฟังเกี่ยวไหมล่ะอ่ะก็หูฟัง99ไงหูฟัง99หอฟ1ไง99ไงร้อนเงินไร้ ร้อนเงินหรอไร้เงินกันที่ขายกูไม่อยากจะพูดนะ อีหญิงกูไม่อยากจะพูดนะเล็บเจลของกูยังแพงกว่าชีวิตมึงเลยอีหญิงถุงขยะนะมันโลนึงเราไม่ได้วัดกันที่ ใบเอานับกันเป็นโลของพวกนี้วัดเป็นโล หนาโอเคใส่แล้วไม่บางไม่รั่วไม่แหกไม่ก่อปัญหาไม่สร้างงานสร้างอาชีพก็โอเคอีห่าไม่ใช่ใส่แล้วถุงทะลุเหม็นหนึ่งห่างต้องมากวาดต้องมาล้างกันอีกใบใหญ่ หนาโอเคถุงขยะคนละโลเพื่อนคนละโลเพื่อนรักถุงขยะคนละโล คำเตือนห้ามเอาคลุมศีรษะว้าย มึงขำอะไร มึงขำอะไรคะ กูขายของเล่นแมวไงมึงขำอะไร เตารีดก็ขายเมื่อกี้เครื่องดูดฝุ่น ขายแล้วลำไย4 โล ของเล่นแมวไง เออมึงหัวเราะอะไรอ่ะ อีดอกอีดิ เดี๋ยวกูโทรหาสายด่วนบูลลี่เลยอีดอกทองเดี๋ยวก่อน1113สายด่วนบูลลี่ ฮัลโหลค่ะโดนบูลลี่ค่ะ ขายขนมแมวค่ะ ที่ของเล่นแมวขนมแมวเลีย เขาบูลลี่หนูค่ะ
จะกิมก็คือจิ้งจกส่วนต้องโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพราะเรือตุ๊กแกก็คือต้องโตจะกิมก็คือจิ้งจกส่วนต้องโตก็คือตุ๊กแกโตมา
อ่ะแมวห้าเพื่อน
แก่เพราะ
แมวห้าแมวห้าแมวห้า ขายเท่าไหร่ดีวะพี่แพท3 อันแล้วกัน99 บาทมึงเล่นแมวมึงเล่นอันเดียวก็พังแล้วอีดอกแป๊บเดียวก็พังแล้วเอาไป3 อัน99 บาท แมวห้า แมวห้าของเล่นแมวขาย3 อัน99 บาท
ยังไง
ไอ้ถ้าใครขำกูอีกกูโทรหาแต่เล่นบูลลี่นะมึงให้จัดการเดี๋ยวก่อน
เป็นยังไงไม่รู้เป็น
มึงอย่าดูถูกอีดอกมึงดูด้วยค่ะรหัสแมวกูเต็มหน้าจอค่ะ อีกสักพักประมาณ2 อาทิตย์ค่ะแม่ค้าไลฟ์สดทั่วประเทศไทยขายขนมแมวอาหารแมวค่ะมึงดูค่ะมึงศึกษาค่ะ